สวัสดีค่ะ จากร้านปรวัฒน์ค้าไม้นะคะ วันนี้เรานะคะให้มาเห็นการทำงานของเราปรวัฒน์ค้าไม้จำหน่ายไม้แบบก่อสร้างครบวงจรนะคะ ไม้อย่างเดียว อย่างอื่นเราไม่ขายเราขายไม้อย่างเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นยูคาห้าคูณหกนะคะ ที่เราทำอยู่นี่นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ไผ่นั่งร้านทาสีค่ะ ไม้ไผ่เราขายไม้ไผ่คัดเกรดนะคะ ไม่ได้ขายทั่วไป อันนี้เป็นไม้เอ่อไม้อัดแบบนะคะ ไม้อัดแบบพีวูดหน้าหกหน้าแปดหน้าสิบนะคะ เป็นไม้อัดแบบที่ทำสังเคราะห์ขึ้นมา อันนี้เป็นไม้หน้าสองค่ะ หน้าสองนิ้วสองยาวเมตรสิบเซนไว้เอ่อรัดปากแบบ อันนี้เป็นไม้นิ้วครึ่งสามสามนิ้วสามหนึ่งเมตรค่ะ ไม้ตัวเต็มนะคะ เราเลื่อยหนึ่งจุดห้าเต็มนะคะ อันนี้ไม้สวยมาก อันนี้เป็นไม้ขันชะเนาะนะคะ เป็นไม้ไผ่ขันชะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้นิ้วครึ่งสามยาวหนึ่งเมตรนะคะ เป็นทั้งเบญจพรรณและยางนานะคะ ยางนาเมตรห้าสิบเราก็มีสวยๆนะคะ ลูกค้าสอบถามรายละเอียดราคาได้เลย ถ้าลูกค้าอยากทราบรายละเอียดนะคะ เรามีทุกอย่างครบวงจรเกี่ยวกับไม้แบบก่อสร้าง เราทำงานมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ จนตั้งแต่สาวยันจะแก่แล้วนะคะ ท่านใดอยากสอบถามเรื่องไม้แบบก่อสร้าง ทักไลน์ได้เลยค่ะ สอบถามราคาทักไลน์ inbox เข้ามาได้เลย เรายินดีตอบคำถามทุกอย่างนะคะ เพราะเรารู้ทุกเส้นทุกใยของไม้นะคะ ด้วยประสบการณ์มายี่กว่ายี่สิบ กว่าปี บริหารงานโดยเด็กปริญญาโทนะคะ ฉะนั้นเราเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับไม้แบบก่อสร้าง ปรวัฒน์ค้าไม้บริการทุกระดับประทับใจและส่งของไวปานว่องนี่คือสโลแกนของเรานะคะ คุณภาพของเราคับจอนะคะ ลูกค้าขาผู้รับเหมาขาขาดไม้แบบก่อสร้างเล็กน้อย เรายินดีให้บริการทักไลน์มานะคะ ผู้รับเหมาขาขอบพระคุณมากเลยในคลิปนี้นะคะ แล้วเราจะนำเสนอท่านในคลิปต่อไป คลิปนี้เราขอสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ See you again.